สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผม NutYo ในเกม Summoners War Sky Arena ครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการแชร์ทีมลง 3 หัวแบบโซโล่หรือว่าลงคนเดียวโดยการปรับประยุกต์จากทีม BJ มานะครับ แล้วก็ add เพิ่มอีก 2 ทีม ทีมนั้นเนี่ย ตอนนั้นผมบอกว่า 95% ใช่ไหมแต่พอลองลงไปนานๆเนี่ยมันไอการที่มัน fail เนี่ย มันค่อนข้างบ่อยนะครับ ผมก็เลยแก้ตัวโดยการจัดทีมใหม่มา ซึ่งตอนนี้ทีมที่ผมปรับมาเนี่ย ตั้งแต่เมื่อคืนมั้งผมคิดว่าผมน่าจะลงไปเกิน 200 ครั้งแล้วนะครับผมก็เหลือประมาณ 20 รอบ ยังไม่ fail เลย แต่ว่าก็เผื่อๆไว้ว่าทีมนี้ 99% แล้วกันนะครับผม เป็นทีมค่อนข้างชัวร์แล้วก็ค่อนข้างเร็วจบไม่เกิน 40 วิด้วยนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน แต่ก่อนอื่นครับตอนนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์มาจากทางคอมทูอัตนะครับผม เริ่มจากเรื่องแรกเลย แพ็คแปลงร่างฤดูร้อนธีมพิเศษหาดทรายสีขาวนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เปย์เนี่ย บอกเลยว่ารอบนี้แจ่มแจ่มใช้ได้แจ่มทุกตัวนะครับ โดยเฉพาะดูอิดเนี่ยลองเข้าไปดูคร่าวๆอีกทีนึงแล้วกัน ใน live stream คราวก่อนก็มีการเปิดให้ดู skill ไปแล้วนะฮะ ความอลังการของน้องเนี่ย ถือว่าสุดจัดเลยนะ ดูอิดในเซตนี้จะกลายร่างเป็นมังกรนะครับ ลิไวฮาซัน แล้ว skill ถือว่าค่อนข้างสวยด้วยนะ ถ้าเราเข้าไปดูเนี่ย รวมไปถึงจะมีจินน้ำ มี Blade Dancer มี Cowgirl ก็มีสาวปืนกลนะฮะ นี่แปลงร่างเป็นมังกรโชว์ไปหน่อยป๊าบ นี่แล้วถ้าโจมตีถ้าฮิวเขานะปึ๊บ แล้วก็พุ่งชน นี่เป็นมังกรกระโดดไปรัดนะครับ แล้วก็มีธาตุอื่นๆ ซึ่งธาตุไฟเนี่ยผมบอกเลยว่า อลังการ เป็นปลากระโดดไปก่อน แล้วอีกรอบนึงเป็นเหมือนคลื่นสึนามิไปนะ อยากดู skill ตัวไหนก่อนตัดสินใจจะเปย์ก็เข้ามาดูได้นะครับ ตรง Transmogrify ตรงนี้ปึ๊บ นี่แพ็คแปลงร่างราคาก็ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือแพ็ค summer pack ต่างๆเนี่ยอันนี้มานานแล้ว แล้วก็จะมีตรงแพ็ค limited นี่นะไม่ใช่ limited แพ็ครายวัน ตรงนี้แพ็คเช็คอิน อันนี้คือถ้าปกติเนี่ยคนสายฟรีทั่วไปเช็คอินทุกๆวันเนี่ยมันก็จะได้ของรางวัลตามนี้ใช่ไหมมีการปรับมาใหม่ แต่ถ้าเรายอมเปย์300นะ เราจะได้ของรางวัลคูณ 2 แล้วใครที่คิดว่าเอ้ยเรา4วันแล้วเรายังไม่ได้เติมเราจะได้ของย้อนหลังไหมได้ด้วยนะ อาจจะรอให้ใกล้ๆครบก่อนแล้วเรามีตังเราก็ค่อยมาเปย์ทีเดียว เราก็จะได้ของที่เคยผ่านมาแล้วด้วย เป็นคูณ2นะครับเดวิมอนก็จะได้2ตัว แสงมืดก็ได้2ใบ ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากกับในราคา300 บาทนี้นะฮะ นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตอนนี้นะ พี่ฮงของเราก็เข้ารอบถัดไปเรียบร้อยแล้วจะมีแข่งอีกทีวันที่ 2 ตุลาคม ก็มาดูตารางแข่งได้ก็อย่าลืมไปช่วยเชียร์ ให้คนไทยเราเป็นแชมป์ไปเลยนะ เราต้องบอกว่ารอบก่อนหน้าพี่ฮงเล่นได้แบบเนียนมากเล่นดีมาก เป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยจริงๆ นี่ แล้วพี่ฮงนะเข้าไปในยืนตรงโซนเอเชียแปซิฟิกแล้วตอนนี้ยังเหลือของทางจีนแล้วก็ทางยุโรปนะครับ แข่งกัน ปุ๊บแล้วก็จะมีรอบถัดไปเป็น 2 ตุลาคม ก็ไปรอลุ้นรอเชียร์กันนะครับผม ปึ๊บ เรื่องสุดท้ายอันนี้เป็นข่าวจากเกมเพื่อนบ้านก็คือ Summoner War Lost Centuria ตอนนี้มีกิจกรรมมาใหม่ให้ชวนเพื่อนมาเล่น ถ้าชวนเพื่อนมาเล่น ได้นะครับผมเพื่อนสามารถโหลดมาปุ๊บเข้าเกมไปเล่นเนี่ย เราก็จะมีลุ้นได้ iPad รวมไปถึงNintendo Switch Lite ด้วยนะครับ กิจกรรมเดี๋ยวผมจะทิ้ง Link ที่หน้าเพจเขาไว้ให้นะครับผมลองไปทำตามดู รู้สึกว่าชวนแล้วเพื่อนต้องเล่นด้วยนะ แล้วก็ต้องไปกรอกฟอร์มด้วยนะครับ ตามที่ขึ้นมาที่หน้าจอนี้เลย แล้วก็ Link อยู่ใต้คลิปนะครับผม มาประชาสัมพันธ์เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดู ทีมที่เราใช้กันดีกว่าครับ อันนี้ผมก็ระหว่างที่เมื่อกี้เราคุยไป ก็จะให้ดูว่า มันรันไปเรื่อยๆจริงๆนะ แล้วมันก็7ทีก็ยังไม่ลื่น นะ ของที่ได้เป็นไงบ้างดูซิ ปึ๊บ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  โอ้โหขายหมดเลยเหรอเนี่ย ขายหมดเลยนะ ชูแอป หลักการก็คือ พยายามทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดนะ ให้ BJ ให้ <laughs> ไม่ใช่ BJ ให้ตัวโอดินเนี่ยมันยิงให้แรง ให้มันจบครึ่งหลอดไวๆนะ ปึ๊บ อย่างอันนี้ เราก็จะมีทั้ง damage ที่เป็น polar damage ของตัวที่ใช้ branding ลูกไฟนะ เนี่ยถ้ามันขึ้นมาปุ๊บแล้ว ปุ๊บ BJ เราจะได้ยิงอีกรอบหนึ่ง ถ้าแบบนี้จะค่อนข้าง safe แล้วนะ ปรับแล้วก็ปล่อยตาย ตอนนี้ก็มี ปุ๊บ ตุ้มตุ้มตุ้มจบอีกแล้วนะ สิ่งที่จะทำให้ทีมนี้มัน fail ก็คือ damage ที่วนรอบเนี่ยมันไม่ทัน นะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวทีมอื่นทีมที่จะมา support อีก2ทีมเนี่ยต้อง damage แน่นๆพอสมควรเลย ถ้าจะให้ดีก็พยายามหาตัว buff ลูกไฟให้เยอะที่สุดนะฮะ เนี่ยเห็นไหมลูกไฟทันก่อนโอดินจะยิงพอดี พอลูกไฟแล้วเนี่ย damage โอดินมันจะแรงขึ้นมากนะครับ เนี่ยครบ10อีกแล้ว ผมให้ทีมนี้ 99% เลยนะ ใครที่มีตัวคล้ายๆกันเนี่ย ทำได้เลยนะ การันตีว่าชิลจริงๆ ไอคลิปรอบแรกนี่ก็ถือว่าเป็น <laughs> โมฆะ มาครบ10รอบฮะ อันนี้เก็บไว้ก่อนเผื่อใช้ ชึบชึบโอเค เนี่ยฮะ มีเวลาที่ดีที่สุดต่ำกว่า 30 วิด้วย แล้วเวลาเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 36 จะมีเกิน 40 บ้างไหม มีนะ มีเกิน 40 ด้วย มาดูทีมที่ใช้กันนะครับผม เริ่มจากทีมกลางเนี่ย เป็นทีม BJ เลยที่ใช้ลงกับคนอื่นนั่นแหละ แล้วก็มาประยุกต์อีก 2 ทีมเพื่อให้มันเข้าทีมกันนะครับผม โดย ตัวที่ใช้เป็น lead ก็จะเป็นจิ้งจอก9หางนะครับผม ใส่ rune ไฟเอาไว้ไม่ต้องตีบวก เอามาเพิ่ม damage เฉยๆแล้วปล่อยตาย แล้วก็จะมีหมีน้ำใส่2ไฟ1วิวนะครับ แล้วก็จะมี เคาเกอร์แสงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ก็ up level ให้มันก็ได้นะ เอาไปเป็น6ดาวก็ได้ แต่นี้ใช้เป็นแบบนี้ไปก่อน ให้มันถึกๆนะฮะ แล้วก็มีวิวด้วย ใส่2ไฟเหมือนกัน boost damage ให้กับโอดิน โอดินก็ทำให้แรงที่สุด แล้วก็ถึกพอสมควร เลือดบวกหลังสัก10,000 def สัก500เนี่ย ก็จะไม่ตายในแบบ wave 2 wave แรกแล้วนะฮะ ประมาณนี้เลย artifact ก็อาจจะเสริมๆ พวกเพิ่ม Attack เข้าไป จะทำให้มัน เอฟเฟกต์เพิ่ม Attack เนี่ย มันจะช่วยให้มันยิงแรงขึ้นนะครับ อย่างของผมจะยิงอยู่ดอกสุดท้ายประมาณ 36K ถ้าได้ buff ลูกไฟก็จะยิ่งรุนแรงไปอีก แล้วก็จะมีไวกิ้งมืดนะฮะทำให้ถึกๆเช่นกัน เพราะว่าห้ามตายก่อน แล้วก็จะมีฟราน ตรงนี้จะใช้เป็นฟรานหรือฮาปูก็ได้นะครับ แต่ว่าฮาปูผมไปใช้อีกทีมหนึ่ง ฟรานก็จะเป็น1วิวเอาไว้ ตัวนี้ไม่ต้องถึกมาก แต่ว่าห้ามตายใน wave แรก อันนี้คือ BJ ทีมหลัก แล้วก็ทีมด้านซ้ายครับ เริ่มจากทีมด้านซ้ายก่อน เป็นทีมไฟล้วนเลยของผมเลือกใช้เป็นเอเจนต์ไฟนะครับผม หรือน้องลิซ่า มี skill เต็มนะครับ ใส่เป็น1ไฟ1วิว จริงๆแล้วจะใส่2ไฟก็ได้ถ้าเพื่อนๆมี rune หรือว่าจะใส่อีกเซตหนึ่งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่ใส่ไฟให้เยอะที่สุดเนี่ยเพื่อที่จะ boost damage ให้กับทีม นะครับ อันนี้ประมาณนี้ speed อยู่ที่ประมาณ 68 นะครับ ไม่ออกก่อน เราจะไม่ให้มันบวกเกิน 75 มั้ง ไม่งั้นมันจะออกก่อนตัว 3 หัวนะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคอลลีนนะครับ หรือว่าฮาปู ตัวนี้ผมใส่2เคาน์เตอร์กับอีก1ไฟ ที่ใส่น้องมาเพื่อที่จะมา buff ดาบ แล้วก็ สามารถหักดาบบอสไว้ด้วย ทำให้มันตีเราเบาลงนะครับผม ทีมนี้ต้องบอกว่า <laughs> อย่างที่บอกเบื้องต้นใช้มายังไม่ fail เลยนะ แต่คิดว่าโอกาสสำเร็จผมให้ 99% แล้วกัน แล้วต่อมาครับแบรนเดียหรือโพล่าไฟ ใส่เป็นเลดกับวิว พวกตัว damage ของทีมฝั่งเนี้ยผมจะใส่วิวให้หมดเลยเพื่อ save นะครับผม Safe เพราะว่าไม่รู้ว่าลีเดียเนี่ย ไม่ใช่ลีเดียดิ ไม่รู้ว่าลิซ่าเขาจะใช้ skill ล้าง debuff ให้เราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่วิวไว้จะ safe กว่า นะฮะ มีอันเนี้ยไม่ต้องใส่ไม่เป็นไร อ่ะแล้วก็แบนเดีย damage จัดๆไปเลย พวกตัวที่เป็น damage ธาตุไฟเนี่ย ด้วยความที่เราใช้ lead เป็น Attack 40% Cri Rate 19%แล้วก็ cri rate ธาตุไฟ 23%เนี่ย เราทำให้มันแค่ cri rate 58 ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับผม มันจะครบ100พอดีจากพวก lead ต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าผมก็จะเอาแบบ 59 60 อะไรเป็นต้นไป จะแบบ ไม่เยอะไปกว่านั้น เพราะว่าค่าอื่นๆที่มันเกินมาเนี่ย เอาไปใส่เป็น Attack ใส่เลือดอะไรให้มันถึกๆ เพิ่มขึ้นดีกว่านะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับที่เด็ดอีกหนึ่งตัวเลยนางริมหรือว่าพรานไฟ พรานไฟก็ ใส่ damage แล้วก็ใส่วิวเช่นกันนะครับ ไม่ต้องใส่ EX เลย นี่ ปุ๊บแล้วก็มีเคน เคนก็ยัง skill ไม่เต็ม จะเห็นว่าเคนใส่เป็น1วิว1 EN แล้วก็1 blade นะ เคนมันรู้สึกว่าผมสามารถลด cri rate มันได้แหละ แต่ว่า rune หมด ผมจะเรียง speed ด้วยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายแส้ไฟนะครับผม แส้ไฟตัวนี้ใส่เป็น EX Will จริงๆไม่ต้อง EX ก็ได้ แล้วก็หลักการเรียง speed ของทีมซ้ายนะครับผมฮาปูออกก่อน แล้วก็ตามด้วยลิซ่า ใช่ไหมลิซ่า แล้วก็จะให้นางริมออกครับ เพราะว่านางริมเนี่ยหรือพานไฟเนี่ยมันมีลูกไฟ มันยิง branding ได้นะครับผม แล้วมันก็ยิงค่อนข้างแรงด้วย passive ของฮอกอาย เวลาติด debuff เยอะๆ แล้วก็ตามมาด้วยแบรนเดียนะครับผม บวกแล้วมันจะ speed เยอะกว่าเคน ก็ให้แบรนเดียออกมาเพื่อที่จะใช้ตุ้ม Touch of Mercy หรือว่าน้องจะใช้ท่าไหนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ มีเกาะแตกในตัวด้วย แล้วก็เคนครับผม ส่วนมากเนี่ยเคนเท่าที่ผมเห็นน่ะ พอแบรนเดียออกตุ้มอ่ะเคนมันจะได้อีก wave หนึ่งเลย แล้วมันก็จะมี branding ตอนที่มังกรมันขึ้นไปแล้วลงมาแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เราชัวร์มากขึ้น แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นฮาวาเนี่ยนะฮะ หรือว่าแส้ไฟ อ่ะจบทีมซ้ายมาต่อทีมขวาครับ ทีมขวานี่เป็นทีมอินุกามิ <laughs> นะครับ แล้วก็มี ตัวนี้เป็นทีเด็ดเลยน้องฟรีอาหรือว่าเมียไฟ เอามาเพื่อให้มันตายอย่างเดียวเลย นะครับ แล้วก็อินุน้ำ อินุน้ำนี่คือสำคัญเลยนะ เพราะว่าถ้ามันได้ตีไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีไอ้ท่าเคาน์เตอร์ มันจะคอยสวนแล้วก็ลากเพื่อนออกไปเพื่อที่จะเกาะแตกนะครับ เกาะแตกคือ debuff ที่สำคัญจริงๆ อินุน้ำไม่มี skill ด้วย เป็นอินุน้ำที่ใช้ในดันมังกรด้วยนะ เพื่อที่จะให้มันลากเพื่อน4ตัวเนี่ยทำ def ให้ถึงด้วยนะครับ แล้วก็อินุกามิมืด ตัวนี้มีทีเด็ดคือไอ้ท่าสกานี่ทั้งแรงแล้วก็ทั้งมี branding นะครับ ต่อมาก็เป็นเล็กซี่นะฮะหรือว่า assassin มือสังหารธาตุไฟ ก็ตัวนี้มี branding แล้วก็มีเกาะแตกที่ skill แรกเหมือนกัน ปึ๊บ แล้วก็อินุไฟเอาไว้ลากเพื่อนออกไปนะครับผม จะสังเกตว่าทุกตัวอย่างที่บอก crit rate จะ ไม่เยอะมากครับ58 ขึ้นไปเฮ้ยไม่ต่ำกว่า58 แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นหอมนะครับผม ส่วนการเรียน speed ของทีมขวานะครับ ทีมเนี้ยก็จะให้หอมไฟออกก่อน เพื่อที่จะ buff ดาบ แต่ถึงน้องไม่ buff ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ปล่อยมันไป แล้วก็จะเป็นในตัวนี้ ตามนะครับผม แล้วก็จะเป็นเล็กซี่ แล้วก็จะเป็นอินุกามิมืด อินุไฟจะออกเป็นตัวสุดท้ายนะครับผม แค่นี้เอง แล้วมันก็จะได้เป็นรูปแบบที่เห็นเมื่อกี้นะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบ ปึ๊บ เราเข้าไปดู นี่ครับ ปับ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 มาถึงไอ้ตรงทีม BJ เนี่ย ความรู้ครบ อ่ะใครก็ได้ ใครก็ได้ ลูกไฟมาดัน <laughs> เรามีลูกไฟเนี่ยถัก ทั้ง นางริม ทั้ง แอดไฟ แล้วก็ทั้งอินุมืดนะ ขอแค่ให้ปล่อยลูกไฟมาก่อน เอาละรอบนี้อ่ะฟาดเข้าไป ปั๊บปั๊บมีห้ามหงห้ามยิว เรียบร้อยฮะ คือถ้ามันเป็นไปตาม step ถ้า AI มันแบบไม่ error จริงๆนะครับ ถ้าแบบวันดีคืนดีแล้วมันดันเกาะไม่แตกเลยเนี่ย อาจจะต้องยอม fail ไป แต่โอกาสจะค่อนข้างน้อยมากเลย เพราะเราอัดทั้งลูกไฟทั้งแบบเกาะแตกมาแบบครบทุกตัวนะ เนี่ยเห็นปะ ลากออกไปยังไงก็เกาะแตกอยู่แล้ว เพราะว่าทีมเนี่ยเกาะแตกได้แบบแทบทุกตัวเลย เนี่ย ตุ้ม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  ปึ๊บ ไม่ตายปุ๊บเอานี่ไงเกาะไม่แตกแล้วทุกคนกว่าจะนึกว่าจะไม่แตก <laughs> ยังดีเอาเกลือดำเกาะแตกให้นะ ปึ๊บ ไม่ตาย เกาะลูกไฟติด ชินริวเคนก็มาอีกหนึ่งที แล้วก็ทำการ เทปัญญากิเอ้ยไม่ใช่ เทสมากิ ผัดเผ็ดพะโล้เป็ดนะ เรียบร้อยครับ ส่วนตัวคือลองปรับมาเป็นทีมเนี่ยยังไม่ fail เลย นะครับแต่ตีให้เป็นประมาณ 99% ละกัน ความหายากก็จะมีโพล่าไฟตัวเดียวนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะแบบว่ารู้สึกว่ามัน ไม่เก่งเลยในคอนเทนต์อื่นๆ แต่พอมาเป็นคอนเทนต์นี้มันเป็นตัว key หนึ่งตัวเลยทำ damage ได้ นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็หาตัวอื่นมาแทนได้นะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับทีมโซโล่ มังกร3หัวด้วยตัวคนเดียวนะครับ ด้วยเวลาประมาณไม่เกิน 40 วิ เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 36 วินะครับ แล้วก็ให้ความชัวร์เป็นประมาณ 99% เลย ก็ถ้าใครมีตัวแบบนี้ก็ลองเอามาใส่ rune ปรับ speed เรียง speed ให้ถูกต้องประมาณนี้ ผมว่าน่าจะโอเค แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม ถ้ายัง fail อยู่อาจจะเป็นที่ rune ก็ค่อยๆลองปรับลองขยับกันไปนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ